ฟิล์มกระจกกันเผือก iPhone 15 แบบสแกนหน้าง่ายๆ เล่นเกมลื่นๆ ลดรอยนิ้วมือ มันก็ต้องฟิล์มด้านกันเผือกของ iFilm สิครับ มีกี่เครื่องที่บ้านก็ติดหมด แถมติดเองง่ายๆ อุปกรณ์ให้มาครบๆ เหลือๆ เอาเป็นว่าผ้าแห้งยังเก็บไว้ใช้เช็ดมือถืออยู่เลย เอ้า แล้วฟิล์มที่ติดยากอะเป็นยังไง ฟิล์มที่ติดยากเนี่ยเวลาไล่ฟองอากาศจะไล่ยากมากๆ สาเหตุน่าจะเป็นเพราะฟิล์มมันบาง แล้วตอนติดเนี่ยถ้าเราต้องยกฟิล์มเพื่อเก็บฝุ่นบ่อยๆ ขอบๆจะเป็นฟองอากาศรอบๆ ง่ายๆก็เพราะกาวมันห่วยนั่นแหละ คราวเนี้ยบันเทิงเพราะฝุ่นมันจะเข้าไปอยู่ข้างใน ตัวเนี้ยคุณภาพฟิล์มดี เป็นฟิล์มกระจกกันกระแทกระดับ 9H เลยนะ ลอง test ผิวฟิล์มด้วยหยดน้ำ เออเว้ย กลายเป็นน้ำกลิ้งบนใบบัวไปเลย ส่วนการกันเผือกกับกันได้ตามนี้ แล้วเขาเว้นกล้องหน้าไว้ ไม่งั้นจะสแกนหน้ายาก แล้วเล่นเกมเนี่ยลื่นๆ เพราะมันเป็นกันเผือกแบบด้านยังไงล่ะ ส่วนใครกังวลเรื่องภาพไม่ชัดไม่ต้องกลัว ใช้แล้วภาพยังคม drop น้อยสุดๆ ไม่เสียอารมณ์ตอนเล่นเกมแน่นอน แล้วเขาก็มีรุ่นให้เลือกเพียบ จะเอารุ่นไหนมีหมด จากใจคนติดฟิล์มให้หมู่บ้านแนะนำเลย ตะกร้าเหลืองซ้ายมือเหมือนเดิม